วิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วัฏจักรชีวิต สวัสดีค่ะ student พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของยุง student ทราบกันหรือไม่คะว่า ยุงมีวัฏจักรชีวิตกี่ระยะ และแต่ละระยะของยุงมีลักษณะอย่างไร วันนี้ teacher จะพา student ทำความรู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของยุง มาดูไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ยุงเป็นสัตว์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี เราทราบกันดีว่า ยุงนำโรคมาสู่คน แต่ในปัจจุบันจะรู้จักกันว่ายุงเป็นสัตว์ตัวเล็กที่คอยกัดคน รบกวน ก่อความรำคาญ ทั้งกลางวันและกลางคืน วัฏจักรชีวิตของยุง ยุงจะมีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะ ได้แก่ ระยะไข่ ระยะลูกน้ำ ระยะตัวโม่ง และระยะตัวเต็มวัย เรามาเริ่มดูระยะที่ 1 กันก่อนนะคะ ระยะที่ 1 ระยะไข่ ไข่ยุงมีรูปร่างลักษณะต่างกัน ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของยุง ไข่ยุงส่วนใหญ่ไม่ทนต่อความแห้งแล้ง ยกเว้นไข่ยุงลาย ทนได้นานหลายเดือน ส่วนไข่ยุงที่อยู่ในสภาพอากาศร้อนชื้น จะถูกฟักออกเป็นตัวภายใน 2-3 วัน ระยะที่ 2 ระยะลูกน้ำ ลูกน้ำมีส่วนอกกว้างใหญ่กว่าส่วนหัวและส่วนท้อง กินอาหารจำพวกแบคทีเรีย สาหร่าย และพืชน้ำขนาดเล็ก หายใจเอาก๊าซออกซิเจนจากผิวน้ำ ตลอดระยะนี้มีการลอกคราบ 4 ครั้ง ใช้เวลา 1-2 สัปดาห์ จึงกลายเป็นตัวโม่ง ระยะที่ 3 ระยะตัวโม่ง ตัวโม่งมีลักษณะคล้ายแตร มักลอยนิ่งอยู่ผิวน้ำ แต่จะเคลื่อนที่เร็วเมื่อถูกรบกวน มีท่อหายใจ 1 คู่ที่หัว ในระยะนี้จะไม่กินอาหาร ใช้เวลาประมาณ 1-4 วัน จึงลอกคราบกลายเป็นยุงตัวเต็มวัย ระยะสุดท้าย ระยะที่ 4 ตัวเต็มวัย เมื่อตัวโม่งเจริญเต็มที่ เปลือกหุ้มบริเวณส่วนหัวเริ่มปริออก ยุงตัวเต็มวัยจะค่อยๆดันออกมา และคลี่ปีกออกเกาะนิ่งบนผิวน้ำประมาณ 2-3 ชั่วโมง ให้ปีกแข็งแรงพอก่อนจะบิน ยุงตัวเมียโดยทั่วไปมีอายุ 2-3 สัปดาห์ แต่ถ้าอุณหภูมิ ความชื้น และแสงสว่างเหมาะสม อาจจะอยู่ได้ถึง 4-6 สัปดาห์ หรือนานกว่านี้ ส่วนยุงตัวผู้โดยทั่วไปมีอายุประมาณ 1 สัปดาห์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะซิวเดน พอจะทราบถึงวัฏจักรชีวิตของยุงแล้วใช่ไหมคะ ว่ายุงมีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะ ได้แก่ระยะไข่ ระยะลูกน้ำ ระยะตัวโม่ง และระยะตัวเต็มวัย ซึ่งแต่ละระยะก็มีรูปร่างแตกต่างกัน ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด 5 ข้อ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อ 1 วัฏจักรชีวิตของยุงมีกี่ระยะ ระยะใดบ้าง วัฏจักรชีวิตของยุงมีกี่ระยะ ระยะใดบ้าง ข้อ 2 ยุงที่อยู่ในสภาพอากาศร้อนชื้น จะถูกฟักออกเป็นตัวภายในกี่วัน ยุงที่อยู่ในสภาพอากาศร้อนชื้น จะถูกฟักออกเป็นตัวภายในกี่วัน ข้อ 3 วัฏจักรชีวิตของยุงในระยะใด ที่กินแบคทีเรีย สาหร่าย และพืชน้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร วัฏจักรชีวิตยุงในระยะใด ที่กินแบคทีเรีย สาหร่าย และพืชน้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร ข้อ 4 วัฏจักรชีวิตของยุงในระยะใด มักลอยนิ่งอยู่ที่ผิวน้ำ แต่จะเคลื่อนที่เร็วเมื่อถูกรบกวน วัฏจักรชีวิตของยุงในระยะใด มักลอยนิ่งอยู่ที่ผิวน้ำ แต่จะเคลื่อนที่เร็วเมื่อถูกรบกวน และข้อ 5 ยุงในระยะตัวเต็มวัยมีลักษณะอย่างไร ยุงในระยะตัวเต็มวัยมีลักษณะอย่างไร สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ มีชวนจำด้วยนะคะซีเดน ชวนจำในวันนี้คือ นกฮูกอาจจะหมุนคอได้ 180 องศา แต่นั่นเพราะนกฮูกกรอกลูกตาไม่ได้ นกฮูกอาจจะหมุนคอได้ 180 องศา แต่นั่นเพราะนกฮูกกรอกลูกตาไม่ได้ และด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ขอให้ student และผู้ปกครองทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน See you next clip.